สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ที่ท่าน้ำ วัดเทพนารีนะครับในเรื่องของการปฏิบัติงานป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ของสำนักงานเขตบางพลัดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศในการตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตบางพลัดนะครับโดยท่านผู้อำนวยการเขตบางพลัดนะครับท่านนางสาว อารียาเพ็งประเสริฐนะครับที่วันนี้นะครับก็ได้มาตรวจเยี่ยมชุมชนในพื้นที่ วัดเทพนารีนะครับเพื่อ แจกจ่ายนะครับเวชภัณฑ์ป้องกันน้ำกัดเท้านะครับแล้วก็สอบถามนะครับความ เป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับไปพบกับบรรยากาศเลยนะครับเชิญเลยครับ ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะมีบทสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการเขต บางพลัดนะครับท่าน นางสาวอาริยา เพ็งประเสริฐนะครับท่านผู้อำนวยการเขตบางพลัดนะครับว่า ขณะนี้สถานการณ์น้ำในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับและก็มีการช่วยเหลือประชาชนอย่างไรนะครับเชิญเลยครับ
การอะไร
ใช่ครับ อยากจะถามท่านผอนะฮะในเรื่องของการเตรียมการตรวจน้ำท่วมในวันนี้นะครับ มีการเตรียมการยังไงบ้างครับ
อ๋อวันนี้วันนี้เราก็มาตรวจที่ชุมชน
ฮะ
ชุมชนวัดเทพนารี
ฮะ
ซอยจรัญสนิทวงศ์หกสิบแปดก็เห็นว่าน้ำท่วม
ครับผม ครับ
แทบจะน่าจะเต็มพื้นที่เลยอะค่ะ
ครับผม
ทั้งตั้งแต่ปากซอยไปจนถึงจุดท่าน้ำ
ฮะ
ซึ่งตรงบริเวณท่าน้ำก็เห็นการบล็อกกระสอบทรายแต่รู้สึกว่ากระสอบทรายมันอาจจะต่ำแล้วก็กระสอบทรายบางส่วนที่อยู่ตรงข้างใต้มันชำรุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะให้หน่วยเบสเข้ามาเสริมแนวกระสอบทราย
ครับผม
แล้วก็ได้ประสานกับทางสำนักการระบายน้ำซึ่งดูเครื่องสูบน้ำแล้ว เครื่องสูบน้ำเป็นขนาดเล็กสิบนิ้วกับสี่นิ้ว
ครับ ครับ
ซึ่งมันไม่สามารถที่จะสูบน้ำได้
ฮะ
แรงมันจะไม่ไม่ไม่ทันกับสภาพน้ำที่มันท่วมเยอะค่ะพรุ่งนี้สำนักการระบายน้ำก็จะเพิ่ม
ครับผม
เครื่องสูบน้ำเป็นขนาดประมาณสิบนิ้วให้อีกหนึ่งเครื่อง
ครับ ครับ
แล้วก็เอารถโมบายซึ่งจะมามาดูดน้ำตรงบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์ด้านหน้า คืนวันนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
เราคิดว่า คิดว่าพี่น้องประชาชนก็คง ก็จะเป็นการลดผลกระทบของพี่น้องประชาชนนะคะลงไปปัญหาน้ำท่วมก็ เขตบางพลัดก็มีหลายจุด แต่ดูแล้วจุดนี้ก็รู้สึกว่าจะหนัก แล้วก็ถ้าสำนักการระบายน้ำแล้วก็ทางสำนักเขตร่วมกัน แล้วก็พี่น้องประชาชนร่วมมือ ก็คิดว่าเราคงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ดีอะค่ะ
ครับผมขอบคุณครับท่านผอครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะป้าทอง
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับด้านหลังผมนี้นะครับก็จะเป็นรถโมบายสำหรับระบายน้ำนะฮะก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักการระบายน้ำนะครับโดยการติดต่อประสานงานของท่านผู้อำนวยการเขตบางพลัดนะครับเพื่อที่จะระบายน้ำนะครับให้กับชุมชนนะครับแล้วก็เพื่อที่จะลดผลกระทบความเดือดร้อนสำหรับพี่น้องประชาชนในชุมชนวัดเทพนารีนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นรถนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ร่วมปฏิบัติงานนะครับหลายภาคส่วนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมภาพที่ท่านผู้ชมเห็นที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับโดยนำโดยนะครับท่านผู้อำนวยการเขตบางพลัดนะครับท่านอาริยา เพ็งประเสริฐนะครับผู้อำนวยการเขตบางพลัดก็นะฮะ มาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ ในเรื่องการ ป้องกันน้ำท่วมนะครับแล้วก็ช่วยบรรเทา ช่วยบรรเทาให้กับพี่น้องในพื้นที่ชุมชนวัดเทพนารีนะครับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับให้ด้วยนะครับอ่าก็ พบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ